สวัสดีครับ พี่น้องที่รักนกเขาใหญ่นะครับและรักการ ต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะ
นี่ครับ
ไอ้ที่เป็นสีเหรอบอกตัวนี้
ครับกับ
โอ้มันไม่ได้ขึ้น
เนาะ
สาระดีมีสาระนะครับที่นำเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับ
อันนี้กำลัง
การเลี้ยงนกเขาใหญ่นะครับการต่อนกเขาใหญ่นะครับผมวันนี้นะครับผมได้มาเยี่ยมทีมงาน
เดี๋ยวขาโมนกโลก ถ่ายคนให้เดี๋ยว
ซึ่งผมก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับนกหนึ่งกุก ไปแล้วนะครับเกี่ยวกับสนับปีกหนึ่งกุกสองกุกสองกุกห้อยไปแล้วนะครับ วันนี้ต้องข้ามฝั่งมาที่ จังหวัดหนองบัวลำพูครับเพื่อที่จะมาดู นะครับมาศึกษาวิชาเพิ่มเติมอีกก็คือ วันนี้จะมาศึกษานกหลิ่วตันครับพี่น้องครับจำได้ว่ามีของทีมงานอยู่ตัวหนึ่ง นะครับก็เลยต้องข้ามภูมาครับวันนี้ มาศึกษานกหลิ่วตัน นะครับก็มี ท่านผู้ชมนะครับมารอชมอยู่ครับผมดูครับผมยืนเขาบ้านผมเรียกว่ายืนตาเป็นหาบนะครับเนี่ย <laughs> เอาสวัสดีครับอาจารย์ยันเจ้าภาพแล้วก็อาจารย์แหลมสวัสดีครับสวัสดีครับทำไมหน้าแดงอย่างวันนี้
ครับเดี๋ยวครับ
ฮะเป็นเลย
โอ้ยจัก มันฝึกไว้
ฝนตกเหรอ
พอฝึกไว้ห้าได้
เออ
ไประบายความเย็นไปหน่อย
โอ้ครับผมครับผม
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อาจารย์ยันตัวนี้หลิ่วตันแน่นะนี่
ตันครับตัน
ถ้าไม่ตันยังไงนะ
มาตันให้ฟรีๆเลย
โอ้ไม่ตันให้ฟรีๆนะครับผม
<laughs> รับประกันตัน
โอ้ยสาธุ
นะครับ
มีมีจะใช่ไหม
ฮะอาจารย์แหลมยิ้มอีกแล้วนะครับไม่ได้แล้วตัวนี้ถ้าได้ได้ตั้งนานแล้ว
ไอ้มีกุ๊กมีกุ๊กที่ทำเลยแค่
ให้ทั้งกรงเลยให้ทั้งกรงให้ทั้งนกเลย
โอ้ ถ้ามีกูใกล้ทั้งกง
ครับ
แถมนกให้อีก
ครับ
โอ้โห
แถมความเลย
ครับนี่แหละครับผมอาจารย์ยันตัวนี้ได้มากี่ปีแล้วครับนี่
ปีประมาณก็สี่ปีสี่เดือนห้าเดือนแล้วบ่ครับเนี่ย
อืมยังไม่มีกุกเนาะ
ครับบ่มีกุกบ่มีหลุดบ่มีหลุดกุกมาจากเทียครับ
อ่า
ตันตลอด
เออแต่ว่าไปเพิ่มกุกหน้าเป็นสองกุกใช่ไหม <laughs> อาจารย์แหลม กุกกุกกู้กู้เนาะอาจารย์แหลมเนาะเออเป็นเพิ่มเป็นกุกหน้าแทนเป็นสองกุกนะครับอ่าโอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์ครับหลิ่วตันนะครับซึ่งตามตำราหลิ่วตันนะครับหลิ่วตันเขาก็พูดไว้เลยว่า อ่า หมึกสอตามันจะลอดตาครับพี่น้องครับ อ่า อันดับแรกเลยนะครับเนาะที่ท่านบอกว่าบางบางบางท่านก็บอกว่าเป็นนกตัวเมียเนาะอาจารย์ยันเนาะ ครับแต่ว่าหลังๆมานี่คือส่วนมากเลยผมเห็นก็คือนกหลิ่วตันนะครับจะเป็นนกที่หมึกสอตานั้นนะครับ สอดลงมาใต้ดวงตา นะครับแต่ไม่ได้บอกว่าสอดทั้งสองฝั่งหรือสอดฝั่งเดียวอันนี้ ยังไม่มีข้อมูลนะครับแต่ว่าเห็นว่ามันสอดทั้ง อสอดลงมาใต้ตาครับ นี่ครับอย่างเช่นตัวนี้อาจารย์ยันว่ายังไงสอดไหมครับลอดใต้ตาไหม
หลอดนี่ครับอาจารย์
ลอดอยู่เนาะ
ครับ
ครับนี่คือหลิ่วตันนะครับ นะ เนี่ยนะครับคือ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ อ๋ออู้สวยครับพี่น้องครับ ตัวนี้เป็นนกสายป่าภูเขาครับภูเก้า นะครับอ่า ก็จะมาดูไม่ใช่เฉพาะสนับปีกแล้วพี่น้องครับการศึกษานกนี่คือต้องดูหลายๆจุดหลายๆอย่างครับเพื่อที่จะมาประกอบแล้วก็วิเคราะห์นะครับแต่ผมดูแล้วเนี่ยนะครับ อ่าสนับปีกนะแต่ว่ามันก็ยังเทียบไม่ได้เพราะมันคือมันมีแค่ตัวเดียว นะครับหลิวตันหายากนะครับไม่ใช่ว่าหาง่ายๆนะ
ตัวนึงเสียชีวิตแล้วตัวนึงวังป่วยเนี่ยเสียชีวิตตันกัน
อื
ตัวนี้งามมือกันตัวนี้งามมือกันเนาะแพ้กันเลยก็ตัวนี้
ม ครับ แต่ว่านกหลิวตันนี่คือส่วนมากเลยครับพี่น้องครับเขาคือเขาจะมีความสวย
ครับ
สวยในตัวมากนะครับมันจะมีหัวทุยกับหัวตัด นะครับนกก็คือหัวมนกลมแล้วก็ทุยแต่นกตัวเนี้ยนะครับหลิวตันตัวนี้คือเป็นนกที่ หัวสวยครับหัวกลมมนทุยด้วยนะครับหลิวตันจะมีแบบนี้คือผมใช้ดูตลอดเลยนะครับแต่มันก็ไม่ชัวร์ครับมันมันมันเป็นแค่จุดจุดหนึ่งเท่านั้นเอง นะครับซึ่งไม่สามารถที่จะ อ่า ให้เปอร์เซ็นต์ได้ว่าเป็นหลิวตันนะครับนะ อ่าแต่ดูแล้วตัวนี้ก็สนับปีกก็จะเป็นแบบแบบใบมะขามครับพี่น้องครับ นะแบบใบมะขาม นะแต่ที่การันตีได้ก็คือหมึก สอตาครับตัวนี้นะครับทิ่มลงข้างล่าง
ครับโค้ง
ครับเนาะอาจารย์ยันเนาะครับนี่คือมีส่วนนะครับอันนี้ถือว่าเป็นทีเด็ดเลยนะครับทีทีเด็ดในการดูนกหลิวตันเลยเพราะว่าหลายๆท่านก็ คอมเมนต์มาแนะนำมานะครับมันจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับอย่างเช่นตัวนี้ก็เห็นชัดเจนนะครับว่ามัน มันลอดลงใต้ตา นะครับตรงนี้เนาะก็ต้องดูอีกครับดูได้หลายตัวอีกไม่ใช่ว่าจะดูแค่ตัวเดียวนะครับเพราะว่ามันมันต้องใช้ข้อมูลในการวิจัยเพิ่มเติม นะครับแต่ว่าส่วนมากจะเป็นเม็ดเล็กๆเนาะตัวนี้เนาะอาจารย์ยันเนาะ
ครับ
อ่าแต่มันจะบอกไม่ได้นะครับผมต้องศึกษาอีกอย่างน้อยต้องประมาณสัก สักสิบตัวครับพี่น้องครับสิบตัวถึงจะ ถึงจะแบบ อ่าเป็นข้อมูลนะครับในการวิเคราะห์ได้ นะครับเนาะ อ่าอาจารย์แหลมยิ้มอย่างเดียวตัวนี้ยิ้มอะไรจะมายิ้มอะไรมันไม่ได้แล้วขอให้จนหมดสต็อกแล้วตัวนี้ <laughs> อาจารย์ยันนี่ใส่หัวแล้วใส่หัวเด็กๆนี่คือไม่ได้แล้วครับอ่า เห็นว่าไปต่อมาได้หนึ่งแต้มวันนั้น
ครับ
อ่านะครับเดี๋ยวค่อยดูนกนกใหม่วันนั้นเนาะครับก็ศึกษาไปครับพี่น้องครับ อ่าก็หาความที่มันแบบแตกต่างจากเพื่อนนะครับ แต่ว่านกหลิวตันนี่ ผมยอมรับเลยว่านกสามกุกนกหลิวตันนี่ดูยากมากๆครับพี่น้องครับ นะเพราะว่านกหลิวตันนี่มันมีทั้งแบบหัวที่เป็นมนกลมแล้วก็หัวที่เป็นหัวตัด นะครับนะมันมีสองแบบ นะครับแต่ถ้าเป็นสามกุกหรือสามกุกห้อยนี่ส่วนมากจะเป็นนกที่เป็นหัวตัดซะส่วนใหญ่จะเหมือนนกสองกุกครับ อ่า นี่นะครับเนาะ โอ้โหพร้อมที่จะฝึกหรือยังอาจารย์ยันตัวนี้
มันเต็มนี่ก็ฝึกได้แล้วครับอาจารย์
อืมเมื่อกี้บินออกมานี่ขนร่วงเลยครับพี่น้องครับนุ่น
ทายยางหนัก
ขนปีกร่วงครับ
ทายยางหนักเลย
เออ ครับผม
คือฝึกง่ายเยอะมันฝึกง่ายมันหู
นี่แหละ ครับ
มันเป็นมันเสียง
ก็ ของอาจารย์แหลมตอนนี้ก็เล่นแต่ของอาจารย์ยันนะครับตอนนี้ผลงานตัวนี้เจ้า มณีนพรัตน์แล้วก็เจ้าไวยพจน์นะครับเออนะครับตอนนี้เป็นนกค่ายของอาจารย์ยันนั่นเลยเริ่มดังแล้วตอนนี้นะอาจารย์ นะฉะนั้นแล้วตัวนี้ต้องให้อาจารย์แหลมไปเล่นนะครับตัวนี้เนาะ
ครับ
<laughs> อาจารย์ยันครับแบบแบบไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่ครับผมพี่น้องครับ <laughs> เออ อ่ะ ก็ถือว่านะครับมาศึกษาเพิ่มเติมครับผมนะความรู้นะครับถ้าไม่ศึกษานั้น มันก็ไม่ได้ครับพี่น้องครับ จะต้องหาต่อไปนะครับหลิ่วตันแล้วก็สามกุกครับทีนี้สามกุกไม่รู้ว่าจะไปดูที่ไหนบ้างนะครับทีนี้หายากเหลือเกินแต่ว่าแต่ก่อนนะผมมีสามสี่ตัวหนึ่งครับพี่น้องครับนกสามกุกผมเก็บไว้อยู่ นะครับ นะตัวที่ต่อได้เจ้าสองก็คือสามกุกนั่นแหละ ทำห้อยนะครับอ่า เนี่ยก็คงจะได้ไปตามหาตะเวนหานะครับนกสามกุกต่อไปนะครับเพื่อที่จะ ศึกษาต่อไป นะครับ อาจารย์ยันเป็นไงหลังจากที่ผมทำคลิปนกสนับปีกนกหนึ่งกุกสองกุกเป็นไงโอเคไหม
โอเคครับอาจารย์
ถือว่า ดูได้ง่ายเนาะอาจารย์ยันเนาะ
แม่นครับ
ครับผมนี่แหละก็คือ
เบิ่งแล้วของเสา
เป็นไง
<laughs> ไม่ยังก็ตรวจงานของเสานี่
มันเข้าข่ายไหมอาจารย์ยันถือว่าใช้ได้ไหม
แม่น ใช้ได้ครับอาจารย์
เนาะแต่ผมมั่นใจนะนกหนึ่งกุกนะอาจารย์แหลมนกหนึ่งกุกที่เป็นสนับปีกสั้นๆใหญ่ๆนั่นคือ
ครับ
ชัวร์เลยครับพี่น้องครับตัดสินได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับนะ แต่ว่าถ้าเป็นนกสองห้อยนี่มันจะดูยากนิดนึงอาจารย์ยัน
แม่นแต่ว่าก็ยัง
สองห้อยนี่จะดูยาก
ยังก็ยังก็ยังมียาวอยู่อาจารย์ผมว่า
อ่า
ยังก็ยังมีส่วงไปเพราะเบิ่งได้อยู่
ใช่ไหม
ครับ
คือมันจะก้ำกึ่งครับนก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 สองกุกห้อยเนี่ย
แม่น ครับ
นะเพราะว่าผมบอกแล้วว่ามันคือมันเป็นลูกครึ่งใช่ไหมอาจารย์ยัน
แต่อยากเบิ่งยากแน่น้อยนึง
ใช่ครับมันเป็นลูกครึ่งระหว่างหนึ่งกุกกับสองกุก
ครับ
ครับจะดูจะดูอ่า
ส่งกูข่อยส่งกูข่อยเบิ่งมากันนั่น
อ่า
เดี๋ยวหอยก็หอยตัว
ครับ
สองหอย
ก็จะดูยากนิดนึงครับอ่าแต่ถ้าเป็นหนึ่งกุกนี่ชัวร์เลยอาจารย์ยัน
แม่น
บักเงี้ยง
อ่า
บักเงี้ยงกัน
เบิ่งไง นี่
สั้นๆ
นี่เบิ่งเอามาเบิ่งกันตัวนี้ตัวนี้หนึ่งกุกนี่
ครับ
มันสิเบิ่งไง
ครับ
บักเงี้ยงกันบักเงี้ยงกันส่งกูข่อยกัน
ครับคือมันจะดูยากครับนกสองกุกห้อยเนี่ยก็คือมันจะได้วิเคราะห์เพิ่มเติมก็คือนกที่เป็นนกอ่า
นี่ นี่
สองห้อยเนี่ยจะต้องดูเป็นไงอาจารย์ยันใหญ่สั้นไหมตัวนี้
นี่ ตัวนี้
ครับ
กุกเดียวนี่เบิ่งง่ายนี่
ใช่ไหม
ครับ
สั้นๆนะครับอ่าเห็นไหม
สั่นเบิ่งง่ายนี่ ครับ
ง่ายไหม
ง่าย
อ่าผมถือว่าผมสร้างโจทย์ให้แล้วนะครับท่านก็ไปดูเอาเองทีนี้
แต่ว่าตัวนี้ก็
อ่า
สองนี่
อ่า
มันก็สิแต่ว่ามันไม่เตรียมดอกแต่ว่าก็เบิ่งง่าย
นี่นะครับ นี่อย่างเช่นตัวนี้ผมก็ไปดูของพ่อกล้องเมื่อวานนี่อุดรได้เยอะนกนกท่านเยอะครับพี่น้องครับ
ก็ยาว
อ่านี่เห็นไหมครับ
แต่มันก็ไม่เตรียมดอก
นี่สั้นๆเองนะครับเล็กแต่สั้นนะครับอ่า
เอาบักดำเด้บักคนดำดำเด้ นี่แต่ว่าน้อยอยู่แต่ว่ามันไม่ยาวนี่
อ่า
นี่ที่อาจารย์ว่านี่
อืม โอ้อันนี้นกที่อาจารย์แหลมส่งให้ผมนะครับที่ผมทำคลิปไปแล้วนะครับ แต่ก่อนเคยเป็นไหมอาจารย์
บอครับอาจารย์
เพิ่งขึ้น
ครับเนี่ยสุดนี่เห็นแต่เห็นดำ
อ๋อนี่แหละครับนี่แหละผมบอกว่าเดี๋ยวรอดูครับรอดู ว่ามันจะหายไหมนะครับ รอดูนะครับโอ้จะค่ำไปหน่อยนะ พี่น้องครับเนี่ยครับ
บักเสีย
อ่า
<laughs> อืมช่วงเงามันนกสองกุกที่อาจารย์
อ่า มาปีนี้เลยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ประมาณกี่ปีแล้วนกตัวนี้
ไว้สองปีกว่าแล้วครับอาจารย์เนี่ย
สองปีกว่า นะครับ อ่าจะได้มาทดลองนะครับโอ้แต่ว่า
ที่รถไปมาเนี่ย
แต่ว่าแปลก
กรรมการที่อาจารย์มาถ่ายคลิปมันเด้
นะ อืมแต่ก่อนก็เป็นปกติ
ครับปกติบ่ปีแรกไทยบ่ขาวอ้นบ่ดำ
ครับ
อันนี้มาปีนี้เอามันก็เป็นดำๆเป็นจุดเพื่อปั่นเจียกชีนหมอนะ
อืม
<laughs> ไปเจียกชีนหมอมา
ครับ เอายังไงเดี๋ยวลองดูครับ
ดำหลายอีหลี แล้วก็ดำหลายอีหลี
อ่า เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูว่าจะเป็น อย่างไรนะครับเปลี่ยนชื่อเลยนะเจ้าเสือ
นี่สิหายหรือว่าหาย <laughs>
นะครับ ตัวนี้เป็นนก
สอง
หนึ่งหรือสองครับอาจารย์
สองหอยครับนี่
สองห้อยใช่ไหมครับนี่นะครับ
ครับ สองหอย
นกตัวนี้ นะ เนี่ยสองห้อยนี่ก็คือจะใช้พิจารณาเยอะกว่าเดิมนะครับเพราะว่ามัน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 จะดูยากนิดนึง
แต่มันก็ยังเงาไว้เด้อาจารย์ แต่ก็แต่ว่ากับเบิ่งกับกับเงาพิดกันอยู่
ครับครับครับใช่ครับใช่ครับยาวผิดกันเลยนะครับอ่า
ครับอืมมันยัง
เนี่ยครับโอ้เจ้าเสือนะครับตัวนี้ นะ เดี๋ยวลองดูครับลองดูว่า อ่ามันจะถ่ายขนรอบหน้าอีกนะครับว่าจะหายไหม
ครับ
นะครับคือไม่ใช่ว่าเป็นแล้ว อ่าต้องมารอลุ้นอีกนะอาจารย์ว่าเป็นแล้วถ้าถ่ายขนอีกรอบหน้าอีกจะหายหรือเปล่า
ครับ
นะครับถ้าเกิดมันไม่หายมันก็เป็นแบบนี้ไปสอง สามปีสี่ ห้า หก เจ็ดปีไปก็แสดงว่ามันไม่หายครับแต่ถ้ามันถ่ายแล้วมันกลับมาเป็นปกติก็แสดงว่า เป็นแค่ปีเดียว
ครับ
นะครับอ่าตัวนี้ก็ได้ศึกษาต่อไปนะอาจารย์นะ
ครับ
อ่าถือว่าหายากอยู่เหมือนกันนะครับมันอาจจะให้ความมงคลกับเราอะไรไม่รู้ละ
ครับ
นะครับตรงนี้นะครับเนาะ
กับบ่รู้คือกัน
อ่า แต่ว่าตัวนี้คืออาจารย์ยานี่เข้าใจอย่าง ถ่องแท้
ครับ
ดูง่ายนะครับพี่
ดูง่าย
คือ อ่า คนที่เลี้ยงนกเหมือนกันนะครับนกผมเชื่อว่านกท่านนั้นมีทั้งหนึ่งกุกสองกุกสามกุกหลิวตันอะไรมีหมดท่านก็พิจารณาดูเอาเองแล้วกันนะครับเนาะแต่วันนี้ก็คือ
ครับ
ผมกำลังมาศึกษานกหลิวตันเพิ่มเติมครับพี่น้องครับ อ่าแต่ถามว่ามันหายากไหมโอ้หายากครับพี่น้องครับหลิวตันนี่
ฟุกไปสิเราก็เลยได้
อ่าครับ
มันฟุก
ครับมายังไงไม่ทราบเนาะอาจารย์ยันเนาะ
ครับ อย่างแต่มันเหียกแต่ว่าก็บ่ได้ว่าเป็นนกริ้วตันเนี่ยมาฮอดบ้าน
ครับ อ่า ดูสิอาจารย์แหลมกับพริบตาหน่อย
คันขึ้นเอา <laughs> ริ้วตันมาแต่ไสอีกบ้านนี้เลย
นะ กับพริบตาหน่อยพริบตาหน่อย
ตัวพี่ตัวพี่สิสิงเมืองสิสิงเมืองตัวพี่
ครับผม อ่ะ
สิง
ครับผมเนาะเอาโอเคครับก็ต้องฝึกปือไปครับผมนะไม่ใช่ว่าจะจะ ความรู้มันมีไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับมันไม่ได้ว่าเก่งแล้วก็หยุดเลยไม่ใช่ครับเราก็คือไม่เก่งเราก็ต้องศึกษาไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะ แบบหาทางศึกษาไม่เจอแล้วนะครับค่อยจะไป อ่าถือว่ามันวิชาความรู้มันมีแค่นั้นนะครับแต่มันยังอีกเยอะเนาะอาจารย์ยันเนาะ
ครับ
อ่าผมจะค่อยๆพยายามพัฒนาวงการของเขาเราให้มัน
หาที่หาพ่อว่าสั่นละ
อ่านั่นขึ้นนะครับ
<laughs> หาไปหาจุดพ่อก็เบิ่งง่ายครับอาจารย์หาจุดใด
ครับผมครับผมอ่าโอเคครับพี่น้องครับก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับอย่างน้อยผมก็มาเก็บข้อมูลแล้วครับมาเก็บข้อมูลเบื้องต้นแล้ว นะครับว่าหลิวตันอย่างนี้เมื่อวานก็เก็บมาตัวหนึ่งแล้วข้อมูลนกพกกล้องนะครับหลิวตันเหมือนกันนะครับเดี๋ยวยังไงก็จะหาอีกสัก สักสิบตัวเลยครับพี่น้องครับมาดูว่ามันจะยังไงแต่ที่ใช้ได้ที่ผมเห็นคือหมึกสอตานั้น ลอดใต้ตาครับพี่น้องครับแน่นอนเลยอันนี้ ใช้ได้ครับเนาะ ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันครับพี่น้องครับก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผู้ ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องที่เคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับทีมงานอาจารย์ยานครับผม
ครับครับ
ขอบคุณมากครับวันนี้สำหรับให้ดูนก
ครับ
อาจารย์แหลม คงไม่มีติดไม้ติดมือเนาะวันนี้เนาะ ติดอยู่ <laughs> ครับผม